อยากกลับไปเยี่ยมบ้าน ผู้กองครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมมาอยู่มาตั้งแต่อ้อนแต่ออดแล้ว สบายใจ
ชัยโยชัยโยชัยโย เมื่อต้องชัยโย ลีโอได้เลย ลีโอลีโอลีโอ เมื่อได้ลีโอชัยโยชื่นใจ
คนไทยที่แห่งหนไหน คนไทยดีใจ คนไทยชัยโย คนไทยยินดีวันไหน คนไทยชอบใจ คนไทยชัยโย
ชัยโยชัยโยชัยโย เมื่อต้องชัยโยลีโอได้เลย ลีโอถูกข้อถูกใจทั่วทุกคนไทยต่างร้องชัยโย
แล้วคนอื่นเนี่ย อ้าวไม่รู้หรือเปล่าเนี่ยผม
Baby, you're so sweet and you on my trip. Be back in the kind of love with your super boy. This what is the hit?
ผมได้รับสั่งต้อนรับท่านคนเดียวครับ
ธรรมชาติแหล่งกำเนิดคุณค่าและความงาม ค้นพบคุณค่านี้ได้จากการเปลี่ยนสีผมด้วยนาเทีย จากแลบราทัวร์การเย่ครีมเปลี่ยนสีผมสูตรพอกบำรุงชนิดแรกที่มีสารสกัดเข้มข้นจากผลไม้ นาเทีย ซึมซาบเข้าบำรุงผมลึกล้ำขณะเปลี่ยนสีผม นาเทียจากการเย่ให้สีผมเปล่งประกายสวยสะดุดตา ผมนุ่มสลวยด้วยแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ใหม่ นาเทียรับรองคุณภาพโดยแลบราทัวร์การเย่ผู้เชี่ยวชาญด้านสีผมชนิดทำเองจากยุโรป
เทียร่าใหม่คำว่าแรงธรรมดาไป
ซื้อโค้กแฟนต้าหรือว่าสไปรท์นะคะเฉพาะขวดบัดดี้นะคะ สามารถแลกซื้อสมุดโน้ต
วงแขนขาวเรื่องไม่บังเอิญของผู้หญิง Be White Whitening Roll On เพื่อวงแขนขาวขึ้นด้วยสูตรธรรมชาติ
บันทึกความยิ่งใหญ่ของงานเพลงล้ำค่าในโครงการสุรพลสามทศวรรษ
ยามเมื่ออยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ว่า
รวม 48 บทเพลงยิ่งใหญ่ของสุรพลสมบัติเจริญ ในโครงการสุรพลสามทศวรรษที่ร่วมถ่ายทอดโดย สุรชัยสมบัติเจริญ สุรชาติสมบัติเจริญ และกิ่งสุภัทราธิวานนท์ในราคาสุดพิเศษทั้งชุดที่ 1 และชุดที่ 2 เทป 2 ม้วนเพียง 105 บาท ซีดี 2 แผ่นเพียง 190 บาท
นึกถึงความหลังครา
ไอ้ที่ร้องฮุกฮุก
นกคู่สิคะ
เฉียบขาดนกคู่ถูกต้องเลย
ชายน้อย บอกว่าให้กวาดบ้านไงเดี๋ยวบอกแม่มาแล้วเขาจะว่ายังไงฮะ
เอ๊ะใครดับไฟ
เชิญชมเทปบันทึกภาพมหกรรมการแข่งขันวิ่งมาราธอนครั้งยิ่งใหญ่ รับปี 2000 ของเกาะฮ่องกง Standard Chartered ฮ่องกงมาราธอน พบกับบรรดาซูเปอร์สตาร์สุดยอดนักวิ่งมาราธอนจากทั่วทุกมุมโลก อาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้เที่ยงคืนในรายการ FOT
ปฏิสัมพันธ์แห่งพลังภาพและเสียงเหนือขีดจำกัด LG Flatron จอแบนอัจฉริยะ
อย่าลืมมีคอนเน่ที่ไหนไม่ลำบาก อร่อยทุกที่ถ้ามีคอนเน่
วงแขนขาวเรื่องไม่บังเอิญของผู้หญิง Be White Whitening Roll On ผู้วงแขนขาวขึ้นด้วยสูตรธรรมชาติ
เมื่อความรักกับความฮามาด้วยกัน จะมันขนาดไหนติดตามชมได้ในมาสเตอร์คี
คุณนี่ทำเอง ให้คุณโทชิบอกมาเลยใครชนะ
จริงๆแล้วผมอยากจะให้เสมอกันนะครับ แต่ว่า
เฮ้ย เอามาสิ
คะแนนความหมั่นไส้มันมีครับ
ยิ่งงยิ่งกังท่านผู้มีอุปการะคุณคะโปรดระวังกระเป๋าของท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้โห ดีใจจนตัวลอย เปิดเจอรางวัลใต้ฝาดัชมิลขวดเล็กหรือดัชชี่ เจอสร้อยคอทองคำง่ายๆ 5,000 เส้น แลกได้ทันทีที่ศูนย์ดัชมิลทั่วประเทศก่อน 30 เมษายนศกนี้ ลุ้นแล้วรับเลย ขุมทองดัชมิล
ฮันนีมูนของเรา
มีแต่ฝน
แต่เรายังได้ภาพสวยๆนะ
ใช่ ไม่น่าเชื่อเลย
ภาพสวยในทุกสภาวะกับฟิล์มสีโกดักแม็กซ์
แต่ก็ได้เจอแดดบ้างนะคะ
ใช่วันที่เรากลับพอดี
ฟิล์มสีโกดักแม็กซ์คำตอบง่ายๆของการถ่ายภาพ
ภารกิจของ Fast Fry และ Steam Marinade
เร่งพลังทอดหมักไก่เต็มรสชาติแม็กคริสปี้ไก่ทอดจึงกรอบนอกนุ่มใน
กรอบกำลังดี
แดดมาก
นุ่ม
แม็กคริสปี้ไก่ทอดสูตรใหม่ที่มาแรงจากแมคโดนัลล์
สวัสดีค่ะ เริ่มต้นตระเวนข่าวแรกวันนี้นะคะ การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ยังคงไม่ได้ข้อยุติปัญหาราคาอ้อยและน้ำตาลโยนกล่องให้ที่ประชุม
ดูท่าจะหงุดหงิดนะ คงจะอยากเหล้า นะ
4 กระทรวงหลักหาข้อยุติในวันพรุ่งนี้เอง
ดูเหมือนจะลงแดง นี่ว่าผมติดเหล้า
นายอัครพล สรสุชาติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงถึงสาเหตุที่ยังคงยืดเยื้อว่ากระทรวงที่เกี่ยวข้องยังมีความเห็นที่แตกต่างกัน
ผมก็ยังอธิบายให้คุณฟังนะ
โดยเฉพาะเกี่ยวกับการค้ำประกันเพื่อเพิ่มวงเงินแพ็คกิ้งเครดิต
แต่รับรองไม่ใช่เพราะผมติดเหล้านะ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบาย
รวมทั้งการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับกองทุนอ้อยและน้ำตาลนอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังอนุมัติเงินกู้จำนวน 2,000 ล้านบาทแก้ไขปัญหาความยากจนตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอโดยให้กระทรวงการคลังไปศึกษาหาแหล่งเงิน
เพราะถึงไงผมก็ไม่เชื่อ ทางที่ดี ผมถอนตัวไปดี คุณไม่มีปัญญาไล่ผมหรอก คนอื่นอาจจะกลัวคุณนะ
ตำรวจได้นำโจรสาวฉกเพชร
แต่ผมไม่
BOI มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพท่ามกลางไทยมุงจากบรรดาร้านเพชรข้างเคียงเป็นจำนวนมาก
ฝันไว้เถอะ ยังไงผมก็ไม่ถอนตัว
พลตำรวจตรีพิชิตควรเดชคุปรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ได้นำนางสาวพิราพรชื่นบานผู้ต้องหาคดีฉกเพชร 2.98 กะรัตจากบูธร้านเพชรย่านโอเรนเตนในงาน BOI Fair มาทำแผนเริ่มตั้งแต่เดินเข้ามาต่อแถวขอดูเพชรในร้านจนกระทั่งพนักงานขายเผลอหยิบเพชรใส่กระเป๋าถือออกมาและขณะกำลังทำแผนอยู่นั้นก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.บางนาและสน.ลุมพินีมาติดต่อขออายัดตัวพ่วงคดีที่ก่อลักษณะเดียวกันในพื้นที่ดังกล่าวด้วย
กองครับ หวังว่าผู้กองคงจะไม่ติดใจนะครับ
ตระเวนไปที่ภาคใต้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจภูเก็ตสามารถรวบแก๊งคนร้ายออกอาละวาดโจรกรรมทรัพย์ตามร้านค้าและบ้านเรือนได้ยกแก๊ง
คุณทำตามคำสั่งเขา ครับ ขอโทษครับ ผู้กอง
โดยคนร้ายกลุ่
มีปัญหาอะไรกับผู้พันโชติหรือเปล่าครับ
มนี้นะคะหนึ่งในนั้นเป็นสมาชิกอบต.ตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาด้วยทั้งหมดมีพฤติกรรมออกตระเวนโจรกรรมทรัพย์สินตามร้านค้าและบ้านพักอาศัยแทบทุกคืนในระหว่างเวลาตี
ผมเองก็ไม่ทราบครับ แต่วันหนึ่งคงรู้แน่
1ถึงตี 5ได้ทรัพย์สินเป็นจำนวนมากหลายครั้งแล้วโดยครั้งนี้พบของกลางเป็นบุหรี่กล่องทิพย์กว่า 800,000 บาทรวมทั้งเงินสดโทรศัพท์มือถือและของประดับมีค่าอีกหลายรายการถ้าหากว่าใครสงสัยว่าถูกแก๊ง
กองครับ มีแขกมาขอพบครับ ตอนนี้ รออยู่ช่องรับแขกครับ
ใครอะนะเป็นโผมา
นี้ขโมยของไปก็ให้ไปดูทรัพย์สินได้ที่สภอ.
พันตรีหม่อมเจ้าสดายุครับ
เมืองภูเก็ตค่ะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและประธานธนาคารโลกได้ร่วมกันลงนามในปฏิญญาความร่วมมือประกาศให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองต้นแบบของภูมิภาคเอเชียในการต่อสู้กับมลพิษทางอากาศในอีก 5 ปีข้างหน้าเพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัยของประชาชน
ยังไงบ้างไงล่ะ แต่น่า แย่ครับ
โดยจะได้รับความช่วยเหลือในด้านข้อมูลผู้เชี่ยวชาญและเงินทุนจากธนาคารโลกอย่างสม่ำเสมอ
หมอนั่นเล่นงานละอาเลย แต่เห็นเขาว่าเขาปล่อยตัวแล้วนี่
ในโอกาสนี้ประธานธนาคารโลกได้แวะเยี่ยมจุดตรวจจับรถควันดำบริเวณถนนดินสอหน้าศาลากลางกรุงเทพมหานครด้วย
ปล่อยผม หมายความว่าไงล่ะครับท่าน ก็ฉันเพิ่งพบนายโชติเมื่อชั่วโมงที่แล้วเขากำลังจะออกไปปฏิบัติหน้าที่นะ
ปิดท้ายตระเวนข่าวกันที่ผลมวยไทยนะคะวันนี้ชกกันที่เวทีลุมพินีในศึกเพชรยินดีค่ะ
แล้วผมอ่ะ
คู่เอกของรายการเป็นการชกกันระหว่างศักดิ์ชัยห้องอาหารบัวฝ่ายแดงกับดูว่าวคงอุดมฝ่ายน้ำเงินในพิกัด
เรื่องนี้ก็ต้องรอนะสิครับ
123 ปอนด์เท่ากันโดยตลอดการชกของทั้งคู่ต่างแลกเตะกันเป็นส่วนใหญ่
นั่นหมายความว่าผมกลับบ้านได้แล้วใช่ไหม
แต่ดูว่าวคงอุดมอาศัยจังหวะเตะที่แม่นยำกว่าเก็บคะแนนได้ตลอดทั้ง
เรื่องนี้มันก็แล้วแต่นายอยากจะอยู่หรือกลับแต่ฉันขอแนะนำว่า
5 ยกและชนะคะแนนไป ส่วนรองคู่เอกนะคะดอกไม้ไฟต่อสิทธิชัยฝ่ายแดงแพ้น็อกสัตบันทรัตนเกียรติฝ่ายน้ำเงินไปในยกที่
ให้กลับดีกว่า คุณจะได้ไปพักที่
3
มีธุระอะไรกับคุณย่า
หมดเวลาของการนำเสนอข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาติดตามชมข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
พักผ่อนชายทะเลครับ
คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาฟังพระธรรมเทศนา ในโอกาสถวายผ้าป่าช่วยชาติ สมทบโครงการช่วยชาติโดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ตามกำหนดการดังนี้ วันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2543 เวลา 17 นาฬิกา ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม วันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2543 เวลา 17 นาฬิกา ที่วัดเพชรวนาราม จังหวัดเพชรบูรณ์ วันอังคารที่ 29 กุมภาพันธ์ 2543 เวลา 16 นาฬิกา ที่ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ เศรษฐกิจจะพ้นภัยด้วยน้ำใจไทยทั้งชาติ
ไทยทีวีสีช่อง 3 เสนอ ของฝากนักกอล์ฟ สัมผัสความบันเทิงในรูปลักษณ์ใหม่ที่วิดีโออีซี่ทองหล่อและอีก 10 สาขาทั่วกรุงเทพ สนใจแฟรนไชส์โทร 693-2206
ซื้อบัตรกันถึงที่เคาน์เตอร์ Star Bridge นะครับ
ค่ะแล้วก็มาถึงรายการ Talk Show Festival ในคืนนี้นะคะ เราจะนำภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นมาก่อน จากงาน Talk 1ยกกำลังสองมาให้ชมกัน พร้อมด้วยเพลงเพราะๆจากงานคอนเสิร์ตสุเทพโชว์ค่ะ
ครับ
โลกนี้ ช่างกว้างใหญ่ไพศาล แต่ทำไมชีวิตเราต้องจำกัดอยู่แต่เพียงเลขสี่ อันดับหนึ่งใครก็ชอบ บางคนขอเป็นลำดับสุดท้าย จะได้ไม่ต้องเลือกอะไรอีก แต่ทำไมผมต้องเป็นสี่ เพราะสี่มันดีที่สุดในชีวิตผมในตอนนี้ สี่สำคัญอย่างไร โปรดติดตามได้ทำไมต้อง สี่อย่างเดียว
ผมทอมเคลเตอร์ ผมบินเดี่ยวไปทางเจ็ดทวีปทั่วโลก ผมว่าการเดินทางเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ ได้เห็น ได้ยิน ได้ลิ้มรสสิ่งใหม่ที่แตกต่างอย่างเบียร์สิงห์เบียร์ไทย นี่แหละรสชาติความเป็นไทยที่ผมค้นพบ
Star Bridge มอบความสุขด้วยคาสเซ็ตและวิดีโอ ไฮไลท์ไทยทอล์กกับจตุพลชมพูนิช และสุเทพโชว์ตอนที่สุดของสุเทพวงศ์กำแหง วางแผงแล้วทั่วประเทศ Star Bridge สร้างงานคุณภาพ ออนป้าจำหน่าย
สู่สหัสวรรษใหม่
อีซูซุเปิดรับสหัสวรรษใหม่ปีมังกรทอง ฉลองแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่งรถเพื่อการพาณิชย์ 17 ปีซ้อน อีซูซุดราก้อนไอส์โฉมใหม่ ซื้อวันนี้รับบัตรกำนัลพิเศษอีซูซุ 3,000 บาทพร้อมชิงมังกรทองคำแท้หนักรวม 170 บาท ถึง 31 มีนาคมศกนี้อีซูซุดราก้อนไอส์โฉมใหม่
ยุคข้าวยากหมากแพง เรียนรู้วิธีพึ่งตนเองด้วยวิดีโอฮวงจุ้ยทอล์กเรื่องบ้านและค้าขายกับวิสิตเตชะเกษม
ตำแหน่งรุ่งเรืองให้ใช้เป็นเคาน์เตอร์เก็บเงิน
พร้อมแล้วที่ร้านแมงป่อง โชว์ไทม์ อิมเมจิน สตาร์ช็อป ออลสตาร์ สตาร์บริดจ์สร้าง
Starbridge Card บัตรทองอภิสิทธิ์ซื้อสินค้าทอล์กโชว์ลด 20% ซื้อบัตรชมทอล์กโชว์ลดอีก 10%ค่าสมัคร 400 บาท แถมวิดีโอแกะกล่องทอล์กโชว์เฉพาะ 500 ท่านแรกเท่านั้น สมัครด่วนที่เคาน์เตอร์ Starbridge ชั้น 2 Imagine สยามสแควร์ซอย 10
กล้าไหมคะ ที่จะเอาแขนนี่สอดแล้ววางลงบนหนอน
ใครอยากได้ลองมาอ้าวพร้อมแล้วนะ วาง เป็นไงเล่า มาซีมาซี
น้ำอารมณ์ขวดนี้หนัก1 กิโล 4 ขีด แต่ไม่ได้ใช้มือยกครับ ใช้นี่ครับขนจักรแลโอ้ย
เจ็บตายเลยอะ
เจ้าคือแก้วตาดวงใจ
ในระหว่างที่ท้อง7 เดือน มีเนื้องอกอยู่ในท้อง7 ก้อนนะคะ เท่านั้นกูก็สุดมีโอกาสกอดลูกเป็นครั้งแรกด้วย ก็คือตอนที่เขา เสียชีวิตไปแล้ว
เขาไปแล้วตอนนั้น
เจ้าคือแก้วตาดวงใจ
จากต้นกำเนิดของเบียร์ที่มีระดับ
Mittweida
ความรักของพ่อทอล์กโชว์คอนเสิร์ตที่ถ่ายทอดความดีงามในดวงใจพ่อได้อย่างซาบซึ้งและสนุกสนานตลอด 3 ชั่วโมงเต็ม วางแผงแล้วทั้งวิดีโอ วิดีโอซีดีและเทปคาสเซ็ต Starbridge สร้างงานคุณภาพ ออนป้าจัดจำหน่าย
สู่สหัสวรรษใหม่ อีซูซุเปิดรับสหัสวรรษใหม่ปีมังกรทอง ฉลองแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่งรถเพื่อการพาณิชย์ 17 ปีซ้อน อีซูซุดราก้อนไอส์โฉมใหม่ ซื้อวันนี้รับบัตรกำนัลพิเศษอีซูซุ 3,000 บาท พร้อมชิงมังกรทองคำแท้ หนักรวม 170 บาท ถึง 31 มีนาคมศกนี้อีซูซุดราก้อนไอส์โฉมใหม่
ความสำเร็จของการอบรมฮวงจุ้ยสัญจร หลักสูตรสินแสประจำครอบครัวขั้นที่ 1 ได้ผลิตเป็นวิดีโอเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ตัว5ธาตุตัวนี้มีปฏิกิริยาในการเกื้อหนุน
ที่เขาไม่สมดุลเพราะเขามีอะไรมากไป
ถ้าเรานำเด็กคนนี้มาผูกดวงจีน
ความยาว 16 ชั่วโมง ง่ายต่อการศึกษาด้วยตนเองที่บ้าน สั่งซื้อโดยตรงที่บริษัท Star Bridge โทรศัพท์ 559 3430 3 559 2788 9 ข่าวดี ซินแสประจำครอบครัวขั้นที่ 2 มีจำหน่ายแล้ว ความยาว 13 ชั่วโมง ผู้ที่พลาดการอบรมหรือต้องการศึกษาให้ต่อเนื่องและลึกซึ้งยิ่งขึ้น สั่งซื้อได้โดยตรงที่บริษัท Star Bridge
Love Diary 4 รวม 18 อารมณ์หวานจากโรนัน คีตติ้ง บริตนีย์ สเปียร์ส ไบรอัน แม็กไนท์ Love Diary 4 ทั่วไทยแล้ววันนี้ เทป CD Universal Music ยุทธภพต้องสั่นสะเทือน เมื่อเขากลับมาเพื่อทวงหนี้แค้น แต่เขาจะทำสำเร็จหรือไม่ ท้าฟันสถานบูลิม พรุ่งนี้เวลา 9:15 น.อย่าพลาด
ทำไมไม่กลับบ้าน ฮะ งานการไม่คิดจะทำนั่นเหรอ ไปอยู่บ้านเมียน้อยมาใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ ฉันถามทำไมไม่ตอบ ตอบสิ ตอบ
ไม่ตอบ จะเก็บไว้ไปตอบคำถามไตรภพ16 คำถามเนี่ยเขาให้ตั้ง1 ล้านบาท
เกมเศรษฐี
มาที่ตู้ปนฝ1056 พร้อมชื่อทีมพรีเมียร์ลีกในดวงใจหมดเขต30 เมษายน 2540
ลูกโซ่
ลูกชาย
Star Bridge มอบความสุขด้วยคาสเซ็ตและวิดีโอ ไฮไลท์ไทยทอล์กกับจตุพลชมพูนิช และสุเทพโชว์ตอนที่สุดของสุเทพวงศ์กำแหง วางแผงแล้วทั่วประเทศ Star Bridge สร้างงานคุณภาพ ออนป้าจำหน่าย ชีวิตแต่ละคนเหมือนหมากแต่ละตัวที่ต้องเดินไปบนกระดาน สถานการณ์เปลี่ยน เกมก็ต้องเปลี่ยน แต่ทุกคนมีสิทธิ์คิดวางตำแหน่งหมากทุกตัวเพื่อให้เกมเป็นต่อ ใครๆก็มีความคิด แต่ถ้าคิดอย่างมีเอกลักษณ์ก็ต้องคิดแบบไทยโพสต์ ไทยโพสต์ อิสรภาพแห่งความคิด ร่วมกัน ทุกวัน ทุกแผง และทุกเช้า ไทยโพสต์ โดยทีมงานเปลวสีเงิน ทอล์กหนึ่งยกกำลังสองกับอาจารย์แม่
แกโอเย่สวาย
อาจารย์สุรวงศ์
ทั้งสองขอถวายคืน
และโน้ตเชิญยิ้ม วางแผงแล้ววันนี้ทั้งวิดีโอ วิดีโอซีดี และเทปคาสเซ็ตสตาร์บริดจ์ออนป้า เบียร์สิงห์เบียร์ไทย ยุคข้าวยากหมากแพง
สมมุติว่าร้านของท่าน
เรียนรู้วิธีพึ่งตนเองด้วยวิดีโอฮวงจุ้ยทอล์กเรื่องบ้านและค้าขายกับวิสิตเตชะเกษม
24 ตำแหน่งรุ่งเรืองให้ใช้เป็นเคาน์เตอร์เก็บเงิน
พร้อมแล้วที่ร้านแมงป่อง โชว์ไทม์ อิมเมจิน สตาร์ช็อป ออลสตาร์ สตาร์บริดจ์สร้าง
ไอ้ที่ร้องฮูก
นกฮูกสิคะ
เหยียบขาดนกฮูกถูกต้องเลย
บอกว่าให้กวาดบ้านไงเดี๋ยวบอกแม่มาแล้วเขาจะว่ายังไงฮะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้
ใครดับไฟ
เชิญชมเทปบันทึกภาพมหกรรมการแข่งขันวิ่งมาราธอนครั้งยิ่งใหญ่ รับปี 2000 ของเกาะฮ่องกง Standard Chartered ฮ่องกงมาราธอน พบกับบรรดาซูเปอร์สตาร์สุดยอดนักวิ่งมาราธอนจากทั่วทุกมุมโลก อาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้เที่ยงคืนในรายการ FOT